เพิมเจรัาชีรายชื่อพักเก้าไกลวันนี้ขอลุกขึ้นอภิปรายปิดท้ายร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมง2,558กอที่ทา่านรัฐมนตรีจะสรุปและรัฐสภาแห่งนี้จะลงมติกันคงต้องเริ่มต้นด้วยการเตือนสติเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในห้องนี้วันนี้ผมยืนท่ากางสมาชิกจาก ทั้ง22จังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายทะเลวันนี้วันที่22กุมภาพันธ์ครับปีที่แล้ววันที่23กุมภาพันธ์เราอภิปรายเรื่องพขบรประมงนี้ข้างบนมีพี่น้องชาวประมงมากกว่า22จังหวัดมารอฟังเราปีที่แล้วเราผ่านมาติ291เสียงครับตั้งกรรมธิการเตือนสติกันอีกครั้งครับกฎหมาย ประการประมงตั้งแต่21เมษายนปี2558แสดงให้เห็นถึงแรงเฉยของการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแสดงให้เห็นถึงแรงเฉยของสภาแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงแรงเช่ยของการที่จะมีวาระในการแก้ไขกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชนเตือนสติกันอีกครั้งครับ ปี2558ที่เราผ่านกฎหมายพรากอรอายุยูในในหนังสือของสภาเขียนไว้ฉบับนี้ครับกฎหมายระเบียบของสหภาพยุโรปมีสถานะเป็นเพียงกฎหมายภายในภูมิภาคของประเทศที่สมาชิกสภาพยุโรปจะต้องปฏิบัติตาม แม้ประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ก็ต้องปฏิบัติตามเรียกว่าหลักล o n องงา r ์มจูริ i ทริกชัเปรียบเสมือนการออกกฎหมายภายในประเทศอื่นเนื่องจากประเทศไทยไม่ปฏิบัติตามก็จะไม่สามารถส่งสินค้าประมงไปขายสหภาพยุโรปได้เตือนสติกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าประเทศไทยส่งออกประมง2แสนล้านบาทส่งออกไปยุโรปแค่6.7เซ์เท่านะั้นแต่คนที่ต้องรับกัรมคือพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ส่งออกไปยุโรปคนส่งออกไม่ได้รับโทษคนรับโทษไม่ได้ส่งออกอันนี้คือความอายุธรรมตลอด10ปีที่ผ่านมาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนน้ำตาไหลแล้วน้ำตาหลา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นวันที่เราจะร่วมนิมิตหมายทุกคนทุกพัรคในการผ่านกฎหมายฉบับนี้ตั้งกรรมธิการซะและผ่านกฎหมายโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะอย่างสไลด์ที่อยากจะโชว์ให้ท่านชประธานอยู่อยากจะโชว์ให้ท่านรัฐมนตรีอยู่อยากจะโชว์ให้นายกรัฐมนตรีดูว่าผลกระทบของอุตสาหกรรมมงที่เกิดขึ้นนั้นหนักแค่ไหนและยาวนานแค่ไหน ทางด้านซ้ายสุดท่านดูกราฟครับปี2560ถึง1266การส่งออกประมงลดออกไป11%ครับอย่าลืมว่าการส่งออกไม่ได้อยู่แค่การจับปลานะครับมันอยู่ที่อุสาการต่อเนื่องในกราฟตรงกลางและกราฟทางขวาไม่ว่าจะเป็นท่าเรือไม่ว่าจะเป็นสะพานปลาไม่ว่าจะเป็นการขนส่งไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำแข็งอย่างที่นายกุร,รัฐมนตรีไปมาเมื่อ สัญญากับนายกสมาค,คมชาวประมงเอาไว้ว่าจะแก้ไขชาวประมงให้ได้เร็วที่สุดอย่างน้อยกฎหมายลูกต้องแก้ให้ได้ภายใน90วันดูตัวเลขสิครับท่านประธานดูตัวเลขนะครับท่านรัฐมนตรีผ่านเพียงท่านประธานผ่านเปยียงท่านรัฐมนตรีตัวเลขที่หายไปไม่ว่าจะเป็นจนํานวนน้ําที่จับได้ของสะพานปลาไม่ว่าจะเป็นการขนส่งไม่ว่าจะจํานวนซื้อขายที่สะพานปลาจาก2006เหลืออยู่1 5 0 0ต่อวนันหายไป นี่ยังไม่รวมเรื่องของอุตสาหกรรมโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำเค็มที่หายไปอีก24ในช่วงเวลาที่กฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาอันนี้คือความใหญ่อันนี้คือความหนักอันนี้คือความยาวนานกว่า10ปีที่พ่อแม่พี่น้องชาวประมงโดนกฎหมายอำนาจนิยมกดขี่พวกเขาไว้โดนบีบซะจนไม่มีทางเลือกที่จะเหลือถ้าดูในสไลด์ต่อไปครับ ไม่ใช่ในแง่ของเรื่องแค่เศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวครับท่านประธานอันนี้คือจำนวนของชาวประมงที่กลายเป็นผู้ต้องหาคดี4,632คือจำนวนครอบครัวที่อยู่ดีๆเป็นชาวประมงแล้วต้องกลายเป็นผู้ต้องหาคดีไปโทษปรหนะักโทษจำคุก เล่นกันจนถึงว่าต้องบีกกันถ่ายเรือมากมายอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาบอกกับผมอย่างนี้ครับท่านประธากนการที่จะต้องปรับตัวตามอ u u เขาไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่ามันต้องให้โอกาสเขาปรับตัวไม่ใช่ว่าปรับจนเขาล้มละลายถ้ามีกฎหมายให้แต่มีระยะเวลาเปลี่ยนผ่านให้ มีกองทุนประมงที่ทำให้เขาสามารถที่จะปรับตัวได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง BMS ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปีโป้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาไม้ทะเลสาไม้ทะเลโอนไป BMS แล้วโอนไปปีโป้อกแล้วก็โอนไปเรื่องแรงงานเรื่องพวกนี้นีผมฟังมาตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกตั้แต่ยังมีภาคอนาคตใหม่เป็นประธานกรรมธิการที่ดีก็ยังต้องฟังเรื่องนี้เป็นแคนดิเดตนายกก็ยังต้องฟังเรื่องนี้นี่เป็นได้โชคดีได้กลับมาเป็นสสสมัยที่สองก็ยังต้องฟังเรื่องแบบนี้ เราเยียวยาพวกเขาอย่างไงครับเรื่องแน่นอนกฎหมายต้องทำให้ถูกต้องและต้องทำให้ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่เถียงแต่มันได้สัดส่วนหรือเปล่ากับอาชญากรรมที่ข้อกอมีคนหนึ่งบอกผมนะครับคุณพ่อกำลังจะเสียชีวิตอยู่บนเรือไม่ได้แจ้ง v m s ไม่ได้แจ้งปีโป้กัดเข้ามาชายฝั่งโดนคดีนะครับโดนค่าปรับนะครับหลายแสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีกฎหมายที่แข็งที่มันไม่ได้เป็นอำนาจน,นิยมที่มันมีส่วนร่วมมากกันไปช่วยๆกันค่อยปรับตัวมีใบเหลืองใบแดงเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องชาวประมงก็คงจะไม่ได้ต่อต้านหรือไม่ต้องเจ็บปวดจ้าขนาดนี้อันนี้คือกระบวนการในการปรับปรับไปในทิศทางไม่ว่ากันแต่ความเร็วในเรื่องของสปีดมันก็ต้องค่อยๆปรับตัว แล้วรัฐก,ก็ไม่ใช่บอกว่าออกกฎหมายมาทุ่มใส่เขาอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวก็ทุ่มความช่วยเหลือทุ่มงบประมาณให้เขาสามารถที่จะลืมตาอาปากและสามารถปรับตัวไปได้ด้วยอันนี้คือการเดินทางร่วมกันของรัฐและชาวประมงอย่างมีส่วนร่วมผมจึงขอเวกร้องให้สภาแห่งนี้ครับนอกจากจะผ่านพรบรต่างๆของ4ีห้าร่างที่มีไม่ว่าจะเป็นร่างของคอรมอรเองร่างของ พื่อนสมาชิกที่อยู่ในนี้อยากให้รวมร่างของพรกคก้าวไกลเข้าไปด้วยด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับท่า,า,ทานประธานพราบอรของพักคก้าวไกลเน้นอยู่ที่การให้ท้องถิ่นดูแลทรัพยากรเองของพรรคก้าวไกลเราเชื่อในการส่งเสริมศักยภาพของชาวประมงครับเราเชื่อในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลในระยะยาว เราเชื่อในความมีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้ผมขอรับประกันครับคนล่างนั่งอยู่ข้างๆามตรงนี้คุณวรพศมั่นใจว่าร่างของพักเก้าไกลมีส่วนประกอบสำคัญทั้งสามอันนี้อยู่ในร่างของพักคก้าวไกลและถ้าจะให้เป็นรูปประามาพี่น้องชาประมงถามยังไม่ได้อา่านเลยพรบอของคุณวรพบเขียนไว้ว่าอะไร ขอ,อให้ตอบแบบเป็นรูปธรรมแบบนี้ครับว่าในร่างของเราคือคณะกรรมการประมงจังหวัดที่จะมีการกําหนดเงื่อนไขาการประมงตามความเหมาะสมของพื้นที่ไม่ใช่ตัดเสื้อตัวเดียวเป็นเสื้อโหลให้ทุกคนใส่เหมือนกันหมดเราเน้นการขยายขอบเขตกําหนดการทําประมงและการอนุรักษ์เป็น12ไมล์ทะเลแล้วเน้นองค์ประกอบที่มีประชาชนไม่น้อยกว่า4คนเราเน้นให้หัวโต๊ะเป็นนายกอบจที่มาจากการเลือกตั้ง และเราเน้นที่การมีตัวแทนเทศบาลและอบตอถ้ากรรมธิการที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มอย่างที่ปีที่แล้วก็ศึกษามาแล้วปีนี้ก็ยังจะศึกษาอีกเนี่ยมีเนื้อหาของพร,ะระบอของภาคก้าวไกลเข้าไปจะทำให้ท่านทำงานได้มากขึ้นครับอย่างน้อยให้มันมีพื้นที่ให้มันมีสเปซที่จะสามารถเข้าไป ศึกษาเรื่องพวกนี้ท่านจะแปลยติอะไรผมไม่ว่าแต่ยานน้อยให้มันมีโอกาสเรื่องนี้ในการทํางานของวาระของกรรมการที่ตั้งขึ้นสุดท้ายครับวิสัยทัศน์ในเรื่องเกี่ยวกับการประมงของประเทศไทยขอให้กรรมการขอให้ครมอขอให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องคิดถึงสามหลักสําคัญของการทําประมงในประเทศไทยครับอันที่หนึ่งคือเรื่องการรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรประมง ขอให้นึกถึงคําว่าบรูไคคอนอมีไว้ขอให้นึกถึงเขาว่าเปลี่ยนจากจับมากได้น้อยเป็นจับน้อยให้ได้มากไม่เอาแล้วปาเป็ดที่เอาไปเป็นอาหารสัตว์มากๆจับมากจับมากจับมากเข้าไปแต่ไม่มีมูลค่าที่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยขอให้เน้นไปเรื่องที่สองครับเรื่องของวิถีชีวิตของพี่นอกชาวประมงแทนที่จะใช้กฎหมายบีบบังคับเขา ทุกบัวเขาเพิ่มเทคโนโลยีให้เขาสิครับคิดถึงเรื่องที่ชื่อว่า precision fisheries วัวเนตแบบไหนครับที่มีทางรอดให้ส่น้ำอนุบาลให้ลูกเต่าสามารถรอดออกไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในเนตตัวนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังคิดในเรื่องแบบนี้สุดท้ายในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจเน้นในเรื่องของ environment แล้วเน้นในเรื่องของ livelihood แล้ว ใน,ในเรื่องของอีโคโนมีบ้างมารีนไบโอเทคโนโลยีครับการเพิ่มมูลค่าให้มันมากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่แค่การประมงในพื้นที่ทางทะเลเป็นไปได้มากมายเพียงแต่เราจับคีย์เวิร์ด3คีย์เวิร์ดพวกนี้ไว้ก็จะสามารถเห็นได้ครับว่าอีก10ปีข้างหน้าการประมงของประเทศไทยหน้าตาจะเป็นแบบไรที่มีทั้งสมดุลของเรื่องของการรักษาสปีกอธรรมชาติ การดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องชากประมงและส่วนสําคัญสาให้คให้ประมงเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทยต่อไปชั่วนีิรันดรขอบพระคุณมากครับ